ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็ยังพักผ่อนอยู่ค่ะก็ อันนี้ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อว่าจะออกเดือนกุมภาหรืออะไรยังไงนะคะก็เห็นตามข่าวจากสื่อมวลชนนี่แหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตค่ะ
อะค่ะตรงจุดไหนอะคะแล้วอาการดีขึ้นยังไงบ้าง
อันนี้ ที่เคยบอกไปนะคะไม่ขอเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของการผ่าตัดเป็นเรื่องสุขภาพของคุณพ่อนะคะเดี๋ยวยังไงก็ให้ทางแพทย์ดีกว่าอันนี้เราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกฎหมายด้วยค่ะ
คือ อยู่โรงพยาบาลตำรวจก็ยิ่งไม่สบายใจคนไม่สบายใจกันเสียเปล่า
เหรอคะ
อึดอัดข้าราชการก็อึดอัดแพทย์ใหญ่ก็อึดอัดราชทัณฑ์ก็อึดอัด
อืม
นะครับทุกฝ่ายอึดอัดกันไปหมดอะ ประชาชนก็อึดอัด ก็ถึงไหนก็ถึงไหนแล้วคิดวิธีให้กลับบ้านนะ เพราะท่านก็ไม่กลับเข้าคุกแล้วนี่จะทำยังไงท่านใหญ่กว่าเพื่อนอะ
ไปอยู่ในเรือนจำใช่ไหม
เป็นความตั้งใจและก็ดำรงความมุ่งหมาย
ของใคร
ของตัวนายกทักษิณเอง
โอเค
เพราะว่า ถามว่าวันนี้ใครจะใหญ่กว่านายกทักษิณล่ะ เอาเรื่องนี้ก่อน
นายกเศรษฐาไม่ใหญ่กว่าเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทย
เอาไปตั้งถามตั้งแต่รปภ.ที่พรรคเพื่อไทยจนกระทั่งรักษาการหัวหน้าพรรค
อืม
ว่าระหว่างนายกทักษิณสั่ง กับคุณเศรษฐาสั่งจะเชื่อใคร
อ๋อ
นะครับ
อืมอืมอืม
เอาก่อน
ถามรปภ.นะ
ไปทาง ตั้งแต่รปภ.จนกระทั่งถึงรักษาการหัวหน้าพรรคเรียงกันดู เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทย มีหัวหน้าพรรคตัวจริงคนเดียวเท่านั้นก็คือตัวนายกทักษิณ นะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ในทางการเมืองเนี่ยนะครับ นายกทักษิณใหญ่ที่สุดใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีใหญ่ทางนิตินัยแต่พฤตินัยโดยทางความรู้สึกความเชื่อของคนนะครับไม่มีใครคิดเป็นอื่นอย่างที่ผมบอกว่า คนก็เห็นว่าถ้านายกทักษิณไม่ยอมเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินก็เป็นนายกไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อนายกทักษิณใหญ่สุดเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยนะครับที่อยู่ในกลไกรัฐทั้งหมด ใครจะกล้าแต่ความจริงก็ไม่ได้เป็นความลับอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นบุคคลสาธารณะ
ก็บอกได้ใช่ไหมเอาจริงๆ
ก็บอกได้
ผ่าหัวใจผ่าอะไรก็คือบอกได้
แล้ว เจ็บไข้ได้ป่วยเสียหายอะไร
อืม
ที่บอกเสียหายเป็นความลับมันเสียหายอะไร ก็ประกาศมาอยู่แล้วเป็นโรคหัวใจความดัน
ห้าหกอย่าง
ปอด หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท นั่นเสียหายไหมเสียหายทำไมคุณประกาศล่ะ
อืม
ผ่าตัด อาการโรคอะไร ตรงไหนอย่างไรนะครับ
ก็น่าจะบอกได้
ก็โรคหลักก็บอกได้แล้วเนี่ย ผ่าตัดเพราะอะไรทำไมจึงไม่บอกอ่ะ วันไหนอาการยังไง ภาวะยังไงก็ปกติคนทั่วไปเนี่ยเขาก็เปิดเผยตามปกติอยู่แล้วยิ่งเป็นประเด็นบุคคลสาธารณะที่คนเต็มไปด้วยข้อสงสัยเนี่ยเก็บความลับพนำไว้ทำไม
ยิ่งทำให้คนสงสัยมากขึ้น
คนสงสัยนะครับ
โอกาสที่คุณทักษิณจะได้กลับบ้านน่าจะเป็นกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วก็จะไม่ต้องติดกำไล EM เพราะว่าเข้าข่ายเรื่องของป่วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ตู่มองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหม
คือมันก็มีอีกหลากหลายช่องทาง
ค่ะ
เช่นถ้ามีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป
ค่ะ
โทษตามปีนี่ก็ปล่อยตัวเลย
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าอบรมโคกหนองนาเสร็จก็ปล่อยตัว
ปล่อยเลย
คือโทษตามปีตอนนี้ตามปีละ
ใช่ใช่ใช่
เช่นว่าถ้าเดือนตุลามีพระราชทานอภัยโทษทั่วไป ก็ตามปีก็ปล่อย
ก็ได้เลย
ก็พ้นโทษเลย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ส่วนเรื่องการพักโทษเนี่ยนะครับที่บอกว่าเดือนกุมภาก็เป็นการพักโทษทั่วไป
ได้กลับไปเลี้ยงหลานละ อืม
แต่ว่าในกรณีพิเศษก็มันก็มีช่องทางอื่นๆอยู่อีก
อ๋ออาจจะเร็วกุมภาความหมายพี่
ก็ ในสถานการณ์โรคระบาดยังไม่ได้เลิกกัน
อืม
เพียงแต่ว่าเขาไม่หยิบยกมุมนี้กันมาพูด
อืม
แต่ว่านะครับการอยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจเนี่ยนะครับ
ป่วยหนักเลยค่ะ
ซึ่งก็ คือความเป็นจริงผมก็บอกว่าหาช่องทางให้กลับบ้านเสียเถอะ
หมายถึงว่าถ้าทำแบบนี้กลับบ้านไปเถอะ
คนจะได้สบายใจนะครับตำรวจก็โรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ต้อง คนมาดูแววตาสีหน้าท่าทาง นะครับแล้วก็ทั้งราชทัณฑ์ทั้งตำรวจก็น่าเห็นใจ ทั้งหมอใหญ่ทั้งทางราชทัณฑ์เอง ก็อยู่ในบริบทที่เป็นหนังหน้าไฟกันแทบทั้งสิ้น เพราะว่า ไม่มีใครรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเต็มไปด้วยความสงสัยของผู้คน
ใช่ค่ะ
ผมว่าถึงไหนก็ถึงไหนแล้วเนี่ยเรื่องมาถึงขนาดนี้เมื่อเอาท่านกลับคุกไม่ได้ก็ให้ท่านไปกลับไปอยู่บ้านมันก็จะได้คนมันจะได้จบจะได้ไปพูดเรื่องอื่นต่อ ไปตั้งนายกทักษิณในทางพฤตินัยอยู่แล้วเพราะนายกทักษิณใหญ่กว่า
อ่า <laughs> จะตั้งตำแหน่งอะไร
ในทางนิตินัยนายกทักษิณนี่ นายกทักษิณดูเสมือนว่าไม่มีอะไร นะครับ นายกเศรษฐาเป็นนายก แต่ว่าคนทั่วไปก็ต่างก็รู้กันว่านายกทักษิณใหญ่กว่า
ค่ะ
จะมาตั้งคนที่ใหญ่กว่าทำไม และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แม้ว่าเรื่องนี้คุณเศรษฐาปฏิเสธแล้วแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงคดีลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันถูกตัดสินทางการเมืองตลอดชีวิตนะ แต่ว่า นะครับเมื่อเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพราะปกติจะปรึกษาก็คนก็เชื่อกันอยู่แล้วว่าอย่างไรก็ การสั่งการการอะไรก็ มันเป็นเรื่องปกติ หรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ว่าพอมันเป็นประเด็นมันก็คุณเศรษฐาต้องรีบกลับหลังหันนะเพราะว่าอารมณ์คนมันแรงมาก สถานการณ์ต่างๆมันละเอียดอ่อนนะ เพราะว่าในวันที่แข็งแรงที่สุดนะ ก็ตัวเองยังต้องมีอันเป็นไปเลย วันนี้เสียงเหลือนิดเดียว และก็พลเอกประยุทธ์ก็เลือกมากับมือ นะครับภายใต้เงื่อนไขต่างๆมากมาย ซึ่งตัวนายกทักษิณก็รู้แก่ใจดีอยู่แล้วว่า จะต้องแลกมาด้วยเรื่องอย่างไรบ้าง มันไม่บังเอิญหรอก นะครับบังเอิญอยู่ดีๆสวกลับหลังหันพลเอกประยุทธ์กลับหลังหัน นะครับไม่บอกแม้กระทั่งบิ๊กป้อมอย่างเนี้ย นะครับ ต้องเข้าป่ารอยต่อแทบไม่ทัน
<laughs> อืมอืมอืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนั้น มันมีเรื่องที่มีความเป็นมาอยู่ การที่จะคิดเนี่ยนะครับคิดว่าจะชนะทุกเรื่องจะนู่นจะนี่ถ้ามันง่ายขนาดนั้นอ่ะป่านนี้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านไปแล้ว
ใช่ไหมเออหลายคนก็พูด
เนี่ย ทุกอย่างมันไม่ได้ง่าย เราบอกว่าตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ย หัวหน้าพรรคโดยพฤตินัยก็คือนายกทักษิณคนเดียวนะ คนอื่นไม่เคยมีของจริงของจริงมีคนเดียว
มันจะคือนายกทักษิณจะสามารถกลับมาฟื้นเพื่อไทยได้ไหมอ่ะ
ผมไม่แน่ใจสถานการณ์ข้างหน้ากับกระแสก้าวไกล
อ่า
นะครับก้าวไกลเนี่ยถ้ารักษาตัวได้เนี่ย นะครับ ผมว่าเขาจะเติบโต การเติบโตของเขาเนี่ยก็คือการกินแดน ในพื้นที่พรรคเพื่อไทยเท่านั้น
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพศนี้เนี่ยมันแตกต่างไปจากปี 44 ปี 48 แม้กระทั่งปี 54 ก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นผลการเลือกตั้งเนี่ยมันก็อธิบายเพราะว่า ก็เห็นเงานายกทักษิณอยู่แล้วในการเลือกตั้งปี 66 แต่ผลก็คืออย่างนี้ นายกทักษิณออกตัวเต็มก็ไม่ใช่ว่าจะชนะก้าวไกลได้อย่างง่ายๆในทางการเมือง เพราะฉะนั้นยังมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างคนที่สังเกตดูในอดีตบางคนเคย fever หลังนั้นก็หายไป นายกทักษิณก็ถือว่าอยู่ได้นานที่สุดคนหนึ่งแล้ว นะครับแต่ว่าก็ผลการเลือกตั้งปี 66 นั้นทำให้กระแสมันหล่นหวบอย่างน่าใจหายมันก็เห็นอยู่ว่ามันก็มีขึ้นมีลง นะครับมีเพียงแต่ช้าเร็วเท่านั้นเอง
อืมอืมยังไงสุดท้ายนายกเศรษฐาก็ยังเป็นนายกหุ่นเชิดอยู่ดีใช่ไหมคะ
ผมว่าเขาก็พยายามจะเป็นตัวเองอยู่นะ
<laughs> พยายาม
เพราะว่าผมก็ภาวนาให้เขาเป็นนายกครบ นับวันตามความสูงเขานะ192 เซนขอให้อยู่ได้เกิน192 วันนะ
อุ้ย